สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม GTA V ครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Dark Roleplay ฮะ เป็นเซิร์ฟที่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเลยฮะ นี่ ตอนนี้เราจะไปทำภารกิจก็คือส่งพิซซ่า โอ้โห นี่ โอ้โห เฟี้ยวอะ แว้นไปเลยครับน้อง <laughs> แรงจัดครับผม เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay ครับ เอ้ย ไปผิดทางผิดทาง เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนว roleplay ครับ เอ้า เมื่อกี้ไปทางนู้น เซิร์ฟไปทางไหนเนี่ย โอเค เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวแบบ roleplay ครับผมก็เวลาเราซ่อมรถนี่โอ้โห ต้องจอดรถซ่อมครับ เซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะมากบอกเลย ขับชนตายทีนี้กว่าจะรอหมอมานี่นานนานโอเคครับ เราจะมาดูกัน โอ้โหหมอบสายหมอบสายหมอบอ๋อบิดดิน้องน้องบิดดิเฮ้ยเอาแรงๆหน่อยดิเฮ้ยแรงแค่นี้อะยกล้อยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยอ๋อ ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยอ๋อเวฟมายกล้อมึนหัวมึนหัวเมื่อไหร่จะถึงครับเนี่ยผมบอกเลยครับ ถ้าเล่นเนี้ยอย่าลืมเติมน้ำมันและอาหารนะ อาหารผมใกล้หมดแล้ว ลืมซื้อ ตอนนี้ครับซิ่งครับซิ่งมีนี่ <laughs> เวป้าบิดได้ร้อยแรงมากบอกเลยแรงตรงไหนวะเนี่ยเมื่อไหร่ถึงอะแมปดูก่อนอยู่ตรงไหนโอ้โหอยู่ไกลมากครับบอกเลยเซิร์ฟนี้เวลาเราสามารถดูเงินก็คือกดตัว G ครับผม มันจะเป็นเนี้ยเรากดตัวสับแล้วก็ดูที่เบราว์เซอร์ครับว่าอันไหนเป็นเงินเงินขึ้นเงินลงเซิร์ฟนี้เราเล่นได้ทุกอาชีพแน่นอน มีขึ้นมีลงตลอดอ๋อเออฟรีล้อเบิร์นเบิร์นล้อแดกแดกแดกเอาลกล้อโอ้โหเอายกไม่ขึ้น <laughs> แรงแรงแรงไม่พอแรงไม่พอยกไม่ขึ้นเลย นี่หมอบหมอบหมอบนานนะครับมันเลยจะถึงนี่โอเคจังหวะนี้ก็ดูนกดูไม้ไปเรื่อยๆไม่มีคนเลยฮะเล่นคนเดียวเงาๆครับผมซิงซิงเอ้ย118แล้ว118แล้ว120 120หมอบหมอบหมอบสั่นแล้วสั่นทั้งเครื่องแล้วสั่นทั้งเครื่องแล้ว <laughs> เอ้ยโหน่าจะมีแบบหมอบแบบนอนเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อไหร่จะถึงครับเนี่ยบอกไปยาวๆหมอบไปยาวๆเอ้ยแต่ว่าทางตรงเดี๋ยววะทางอ้อมโอ้โหนี่ต้องอย่างนี้นี่ทางตรงทางที่เร็วที่สุดบ่อยเอ้ยเสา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 เอ้ยดิบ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 เออดิบดิบดิบทางตรงนี่แหละที่เร็วที่สุดไปเลยเฟรมเคเซอร์โอ้โห ยูฮู ยูฮู เอ้ยไปดิไปดิเอ้ยนี่ยกล้อยกล้อยกเอ้ย <laughs> โอ้ my god โอ้โหเลือดครึ่งหลอด เจ็บไปทีเจ็บไปดีเอ้ยโอ้โหรถอยู่ปลอดภัย อ๋อไปเร็วไปเร็ว กระโดดกระโดดไปเลย เฮ้ยไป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 อู้หูวิบากวิบากครับ circuit circuit อ๋อ circuit วิบากวิบาก วิบากเวป้า อ๋อ ยกยก อ๋อ ผมบอกเลยตัวแรงตัวแรงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าทิ่มหน้าทิ่ม ตัวแรงครับตัวแรงเอ้ยเอ้ยต้นไม้ต้นไม้เอาเอ้ยเกือบตายครับ <laughs> เกือบตายโอ้กระเพกระเพ ผมว่าเราขับดีๆก็ดีนะ โอเคไปส่งสินค้า ไป โหรถจะพังแล้วอืดมากครับ หมอบหมอบ100 กิโลเมตร100 กิโลเมตรแล้ว แรงแรงแรงขนาดมดยังวิ่งแซงได้เลย โอ้ แรงจัด หลังจากชนไปเนี้ยอืดเลย สงสัยต้องไปเปลี่ยนรถแล้วอืดมากครับ เด็กส่งพิซซ่า เมื่อไหร่จะเจริญครับเนี่ย โอเคจะถึงแล้ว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  ลงแล้วเอ้ยนี่ไงป้ายสีเหลือง นี่ไงถึงแล้ว นี่ไปส่งตามที่ลูกค้า ไปครับไปยาวไปวัยรุ่นเฮ้ย10 ล้อว่ะเอ้ยเอา10 ล้อส่งแล้ววะ ไป10 ล้อพังโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ฮะ เมื่อไหร่จะถึงครับนี่ตัวแรงตัวแรง รอบตัดรอบตัดอ๋อเอาเอ้ยรอบตัดอะไรละออโต้ โอ้มึนไปมึนมาแล้วนะ เออเดี๋ยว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 แวะแวะแวะก่อน สังเกตจากด้านขวาบนนะครับมันจะมีน้ำกับอาหารนี่กระพริบแล้วเราต้องไปซื้อครับ เบรกเอียดนี่โอ้โห ตัวแรงของพี่น้อง เวลาเราจะกินนะกดตัว G ครับผมกดเปิดกระเป๋า แล้วก็กินใช้ไปเลยลากใส่ไปเลยฮะ เห็นไหมอาหารจะเพิ่ม ผมกินอีกสักทีเดียว โอเคไปไม่หมอบหมอบหมอบสายหมอบ เมื่อไหร่ไป ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ ชีวิตนี้คู่ควรกับเวป้า
2,000 years later.
โอ้โห บิดได้80โอ้ โอ้โหเอ้ยโอ้โห นั่นจะขับมาชนอย่างเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยเบรกเบรกเบรก โอเคครับถึงแล้วถึงแล้วอ้าว ทางเข้าอยู่ไหนอะ นี่ประตูวะ ไม่ใช่ ลักษณะทรงเหมือนประตูเออนี่ไงประตู นี่ไปส่งที่ต่อไปครับดูก่อนที่ต่อไปอยู่ไหนเอ้ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ เปิดนะครับ ไม่รู้ซะบ้างใครเป็นใคร อ๋อรอบแหละรอบตัดรอบตัด ลากหมดปอกครับหมดปอกหมดปอกแล้วหมดปอกแล้ว หมดปอกแล้วฮะ ไม่ถึงไหนเลยฮะหมดปอกแล้ว เฮ้ย เหมือนเสียงเครื่องยิงมันข้ามมาแรงอะ
2,000 years later.
เอ้ยรถใครครับสวยมาก เอ้ยนี่ เอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอะอย่างหนึ่งเอะอย่างหนึ่ง รถใครครับเนี่ยสวยมาก เดี๋ยวเช็คเจ้าของกันว่า โอ้โหจบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาเติมผมจะเติมน้ำมันผมเติมน้ำมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมมาเติมน้ำมัน อุ้ยน้ำมันเกือบหมดฮะ ใครเขามาแงะรถอะไรแถวนี้ครับเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยกดอยู่ดิ
ครับพี่
พิซซ่ากดอยู่ดิ
โอ้ยกดออกไงอะ
กดดีกดอยู่
กดอยู่เหรอก
กดอยู่ใช่
ดผมกดอยู่พี่ผมกดอยู่เนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เอ้ยเดี๋ยวไม่ยังไม่ได้มันบั๊กไม่ เรียกหมอก่อน แถวนี้มันเถื่อนนะครับผมบอกเลย เมื่อไหร่จะตื่นครับเมื่อไหร่จะตื่น โอ้โหบิน 6,500 โอ้โหเซเซเซแค่ตื่นก็เซแล้วโอ้โหแล้วเวลาจ่ายบิลครับกด G กดอันนี้ฮะไหนๆก็ไหนๆสอนจ่ายบิลด้วยโอ้โหเงินหมดตัว ไม่นะ หมดครับหมด ไปนี่เดี๋ยวพาแว้นเนาะแว้นทั้งเซเซจะเป็นยังไงเรามาดูกัน เฮ้ยโลกช่างสีชมพูจัง โอ้โหภาพมันช่างจางซะเหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยมันดูจากด้านขวาที่มันกระพริบเห็นไหมครับ เราต้องกด3จุ่มแล้วก็เลือกไปที่ปลดทุกข์ครับ มันมีทั้งฉี่แล้วก็อื้อนี่ฉี่ถ้ามันกระพริบปุ๊บเห็นไหมโอเค ลืมปลดทุกข์เมื่อกี้อะไรฉี่ต่อไป เอ้ยต่อไปฉี่สิ ใช่ปะไม่จำเป็นต้องฉี่แล้ว ต่อไปอื้อละ เอ้ยว้าวเบนเอ้ย สวยครับสวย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 แวะหน่อยแวะหน่อยแวะหน่อย
ทำไมยางมันดูแบบเหมือน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมรถสวยกันจังเลยครับผม
ทำงานครับผม
ทำงานครับผมทำงาน
อ๋อ
อันนี้ทำงานอะไรครับเนี่ยไก่อะครับ
ทั้งวันทั้งคืน
พิซซ่าครับพิซซ่าครับ
เอาพิซซ่า
พิซซ่าแต่เสื้อเบอร์เกอร์ครับผม
เย็ดเค
ของจริงครับผม
ห้องจริงครับ
ของจริงว่า
เอ้ยรถเบนซ์สวยมากเลยครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
โดครับโด200ครับโด200แค่นี้ได้เลยครับ
อ๋อครับผม
เทพสูครับเทพสู
อ๋อสวยมากครับผมชอบมากเลยฮะ
อ๋อฮะว่างๆไปดูได้ฮะคันนี้แรงด้วย
อ๋อพอดีเอาไว้ทำงานนะคันนี้ โอเคฮะ
ถ้าเกิดในรถทำงานผมเน้นออดี้นะออดี้ต่อ
ถ้าเราเอารถคันอื่นทำงานได้ด้วยเหรอครับ
ได้ครับ
เอาละผมเพิ่งรู้นะ
ไม่สำหรับอาชีพอื่นนะ
อ๋อ
สารพัดอาชีพอื่นพวกขนเพลิงพวกอะไรประมาณนี้ฮะ
โอเคฮะผม
เออ
โอเคฮะ
ผมแนะนำไอ้พวกอันนี้นะครับค้าเชื้อเพลิงนะครับดีกว่า
ใช่คาเชื้อเพลิงถ้าเกิดมีรถส่วนตัวมันได้ทีมันได้หลัก70,000แล้วถ้าเกิดมีรถ70
อืม อ๋อ
โอ้ได้
โล
อะไร
รอบ
เชื้อเพลิงใช่ไหมฮะ
ละห้า
ใช่ฮะ
โอเคครับผม
ใช่ครับถ้ามีรถส่วนตัวนี้รอบละ50,000สูงสุดประมาณ70,000เลยครับ
โอ
รอบ้หนึ่งนะ
อุ้ยสูงสูงจัง
สูงจริงคุณแต่ว่า
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มี
คุณต้องมีเวลาว่างหน่อยอะ
ถ้าคุณต้องมีเวลาว่างแล้วก็ต้องมีรถส่วนตัว
อ๋อ
ใช่ครับ
แนะนำซูตานก่อนก็ได้นะรถเริ่มต้น
ใช่ใช่สุด
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับผมหรือไม่ก็
ครับผม
SUV 90,000นะครับใช้ได้เลย
โอเคฮะ
ครับผมสู้ๆครับ
ครับผม
สู้ๆครับ
เรากลับมาเดินหน้าต่อกันดีกว่าเมื่อกี้เจอสองคนใจดีมากเลยฮะโอ้โหให้คำแนะนำดีทีนี่แหละคนดีของเซิร์ฟ ยกเว้นไอ้พวกเมื่อกี้เติมน้ำมันอยู่ให้ยกกด U กด U โอ้ยกดออกไงอะ
กดดีเออกดอยู่
กด U เหรอผมกดไม่ได้ครับผมพอดีผมกวนตีนเขาเล่น <laughs> อ๋อ ไปยาวไปยาวไป เฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเฮ้ยเอาเครื่องบิน warp เอาเครื่องบิน warp เครื่องบิน warp เอาเครื่องบิน warp เว้ยผมเลยป้าย จะพังไหมเนาะ โอเค โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ได้กี่บาทกันเราไปดูกันดีกว่า เอ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้ตรงนี้ใกล้ไปตรงนี้ก่อน
2,000 years later.
เฮ้ยได้แล้วเอ้ยต่อไปต่อไป โอ้โหไปเถอะข้างบนไม่เอาแล้วเราลงมาข้างล่างเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่าไม่ใช่เปลี่ยนอาชีพไป เอารถไปคืนเอารถไปคืน ไปยาวไปยาวไปเอา หมอบ หมอบหมอบบิดหมดปอก แล้วบอกเลิฟยู เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ไปครับไปไปไปยาวๆไป มันเลยจะถึงครับเนี่ยโอ้โห เราวิ่งกันกี่รอบแล้วน่าจะสี่ห้ารอบเองนะถ้าจำไม่ผิด เออโอ้โหเดี๋ยวไปตามเส้นเหลืองทำไมอะ ผิดทางผิดทางโอ้โห โอ้โหลอยดิบดิบดิบ เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่ปึ้งโอ้โห ได้8,000โอ้โหเท่ากับเงินที่เสียไปเลย อะไรเตย โอ้โหน้ำตาจะไหล โอเคครับก็ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปทำเชื้อเพลิงอะไรที่สองคนนั้นเขาบอกกันดีกว่าคราวนี้ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับ Goodbye see you again เจอกันฮะ
You're not like everyone. That is why I choose you. You're the one.